ถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับพี่
ใบงาม family สวัสดีครับ
เสือพานนะครับ ตัวนี้ หลังใบแดงนะครับ อันนี้เป็นหมอก หลังใบแดงครับผม นี่ นะครับอันนี้จะเป็นต้นแฝดนะครับ อันนี้มีลูกแล้วครับต้นนี้ ถ้าส่งนี้ผมจะห่อให้นะครับ อันนี้ต้นใหญ่ เสือพานก้านใบจะแดงครับ หลังใบแดงครับผมแต่ว่าต้องอยู่แดดนะถ้าไม่อยู่แดดก้านใบไม่แดงนะครับต้นนี้เสือพานปลอมนะครับเป็นป่าด่างนะครับ หลังใบจะไม่แดงนะครับ ก้านใบไม่แดงนะครับก้านใบเขียว ก้านใบเขียวนี้นะครับ หลังใบเขียวครับอันนี้คือป่าด่างนะครับ